โดยในภาคเช้าของวันนี้ณบ้านแก้วเรือนทองคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงบริเวณทางเข้า5สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานออนไลน์ วันนี้นับเป็นอีกหนึ่งวันที่ผู้มีบุญบางส่วนนะครับได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญกุศลร่วมกันที่วัด โดยปฏิบัติตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดทั้งการตรวจ ATK ภายใน 72 ชั่วโมง และการสวมใส่หน้ากากอนามัย หรือฉีดวัคซีนนะครับครบ 2 เข็มเป็นต้นไป โดยในวันสงกรานต์นี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันหยุดของพี่น้องประชาชนคนไทยครับ เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย บรรยากาศการทำบุญนะครับก็เป็นไปด้วยความปลื้มปิติเบิกบานใจในบุญ สำหรับกิจกรรมงานบุญถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานที่จัดขึ้นนะครับก็เป็นการเปิดโอกาสให้สาธุชนได้มีโอกาสร่วมกันสั่งสมบุญบารมีอย่างตลอดต่อเนื่อง แม้ว่าหลายท่านนะครับทั้งคณะท่านเจ้าภาพผู้แทนนำกล่าวคำถวาย รวมไปถึงสาธุชนจากทั่วโลกนะครับไม่สามารถเดินทางมาร่วมประกอบพิธีกรรมงานบุญณศูนย์กลางพิธีได้ แต่ก็สามารถร่วมกันนำกล่าวคำถวายและอนุโมทนาบุญผ่านทางระบบซูมออนไลน์ ทำให้ทุกท่านนะครับมีภาพมาปรากฏณศูนย์กลางพิธี และได้เกาะเกี่ยวบุญอย่างตลอดต่อเนื่อง ในส่วนของพิธีกรรมในวันนี้ครับคณะท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายต่างๆ จากนั้นผู้แทนสาธุชนได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ซึ่งทุกขั้นตอนของการจัดกิจกรรมงานบุญในวันนี้ ก็เป็นไปด้วยความปลื้มปิติใจในบุญ สำหรับการถ่ายทอดสดนะครับพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแบบระบบออนไลน์ จัดขึ้นทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาเป็นต้นไปตามเวลาประเทศไทย โดยคุณผู้ชมสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่ www.gvnus.com ของทางสถานี GVN รวมไปถึงสามารถร่วมบุญผ่านระบบบริจาคออนไลน์ด้วยได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงระบบซูมออนไลน์ที่ zoom072.com ครับ